ตุ้ยเรามาหาหินในตำนานกันไหม
เออดิ
3 2 1หาได้
น้องขอหาอันนี้มันดูใหญ่ดี
ขอหานี้ มันดูใหญ่
ว้าว
ตุ้ยทำไมไม่ใส่แมสล่ะ
ก็แม้มันอึดอัดนี่
แต่มีบอกว่าให้ใส่แมสเดี๋ยวถ้าไม่ใส่แมสเกิดเรื่องใหญ่แล้วโดนมีด่าอีกนะ
ไม่หรอกเฮีย
ตุ้ยใส่แมสเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพี่จะไปฟ้องมี
ไม่ใส่หรอกเฮีย มันเกะกะเราไม่อยากใส่ไม่ใส่ ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตุ้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยเราจะไปทำอะไรดีกัน
อ๋อน้องรู้แล้วจะไปทำอะไรดีเฮียเราไปก่อปราสาททรายข้างนอกบ้านไหม
ได้สิตุ้ยแต่ถ้าเราจะออกไปนอกบ้านต้องขออนุญาตหม่ามี้ก่อนนะ
ก็ไม่เห็นจะยากเลยเฮียไปขอมามิเดี๋ยวนี้เลยสิ รีบๆไปก่อนเวลาจะหมด
รีบร้อนอะไรขนาดนั้น ไป นี่ครับ
อะไรลูก
เบิ้ลขอออกไปเล่นสนามทรายข้างนอกบ้านได้ไหมครับ
ไปเล่นข้างนอกเหรอก็ได้นะลูกทำไมอยู่ในบ้านเบื่อกันเหรอครับ
ใช่ครับบ้านนี้ไม่มีทีวีครับ
เออก็ได้แต่ว่าลูกสองคนอ่ะออกไปอ่ะต้องใส่แมสป้องกันนะรู้ไหมเดี๋ยวเนี้ยโควิดระบาดหนักมากๆเลยถึงว่าจะแค่หน้าบ้านนี้เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนรู้ไหมคะ
ครับ
อ่ะแล้วอย่าลืมกำชับน้องนะว่าน้องต้องใส่แมสตลอดเวลาเลย
ได้เลยครับขอบคุณครับนี่
ไปเล่นกันดีๆ
ส้มว่าไงส้มส้ม ตุ้ยเรามาหาหินในตำนานกันไหม
เออดิ
3 2 1หาได้
น้องขอหาอันนี้มันดูใหญ่ดี
ขอหานี้ มันดูใหญ่
ว้าว เราฝังมันค่ะเรากำลังฝังหินในตำนานอยู่ ฝังให้มันเป็นหลุมใหญ่ๆ
ส้มเจต้องดูคนทะลักขนขน ห้ามทำมันแบบนั้นตุ้ย เดี๋ยวมันสกปรกมันอะ
ก็จะทำให้เหมือนแมว น้องก็จะทำเหมือนแมวน้องก็จะทำเหมือนแมวดินไง
แมวดินบ้านตุ้ยสิ ตุ้ยทำไมไม่ใส่แมสล่ะ
ก็แมสมันอึดอัดนี่
แต่มีบอกว่าให้ใส่แมสเดี๋ยวถ้าไม่ใส่แมสเกิดเรื่องใหญ่แล้วโดนมีด่าอีกนะ
ไม่หรอกไม่หรอกเฮีย
แล้วตุ้ยจะขโมยทรายในตำนานของพี่ทำไมฮะ
ก็น้องก็ละน้องต้องถูกสตรอเบอรี่ให้วันพรุ่งนี้ไง เฮียมาทำอีกคราวนี้สองข้างเลย
ได้
สองข้าง
พร้อมยัง
แล้วก็เยอะๆหนึ่งสอง เป็นพายุใส่ไหม อามีขอเต็มมือ
ตุ้ยใส่แมสเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพี่จะไปฟ้องมี
ไม่ใส่หรอกเฮีย มันเกะกะเอาไม่อยากใส่ไม่ใส่แม้แต่สีเป็นได้
งั้นพี่ไปฟ้องมีแล้วนะ
เบลล่าคะ ทำไมหม่ามีพูดไม่ฟังเลยเฮียเข้าไปฟ้องว่าเบลล่าไม่ยอมใส่แมสทำไมไม่ใส่แมสคะลูก
มันอึดอัด
ข้างนอกอะมีแต่เชื้อโรค จะใช้คำว่าอึดอัดไม่ได้ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ต้องเล่นข้างนอกเลยค่ะ ไปเข้าข้างในบ้าน เนี่ยไม่รู้ว่าเชื้อโควิดอะจะเข้าสู่ร่างกายหรือยัง ไปตรวจหาเชื้อข้างในบ้านเลย ไปทำความสะอาดเลยไป มาเดี๋ยวเราจะมาตรวจโควิดด้วยที่ตรวจโควิดแบบน้ำลายกันนะคะเด็กๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยโควิดระบาดหนักมากเลยค่ะในจังหวัดเชียงใหม่ด้วย มีก็เลยก็ต้องจับไบเบิ้ลแล้วก็เบลล่ามาตรวจน้ำลายนะคะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะจากแย่จมูกเด็กๆก็กลัวนะคะ ไม่กล้าให้หม่ามีเนี่ยตรวจหม่ามีก็เลย เอาที่ตรวจแบบน้ำลายแบบนี้ยี่ห้อนี้เลยนะคะ มาให้เด็กๆตรวจ เขาก็จะมีถ้วยตรงนี้ เดี๋ยวจะให้เบลล่าถุยน้ำลาย โอเค ของเบลล่านะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้
ฮะ
เดี๋ยวเรา
ไหน
จะลองจุ่มแล้วนะคะ
แบบไหนคะมี
แบบจุ่มค่ะ เปิดออกมาแล้วเดี๋ยวก็จะจุ่มแบบนี้ เบลล่ารอผลอยู่ไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันยังขึ้นขีดหนึ่งอยู่เลย
ได้ โอเค เดี๋ยวรอให้มันไปสุดเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปของพี่
พอไปสุดมันจะมีสอง
พี่ไบเบิ้ลถุยรวบรวมน้ำลายออกมาแล้วถุยให้มากที่สุด
ฮะ น้ำลายเยอะ
เปิดค่ะ แล้วก็จุ่มลงไป
น้ำลาย เยอะเลย
มันก็จะดูดขึ้นไป ถ้าคนติดโควิดก็จะมี2ข
ขอีงน้องจะสุดแล้วครับ
ดนะคะ
แต่ยังไม่เลือดขีดเลย ของน้องก็สุดแล้วค่ะ
ต่อไปมาถึงคิวหม่ามีแล้วหม่ามีก็จะตรวจก่อนนะคะ เครื่องตรวจแบบนี้นี่คือดีมากเลยสะดวกสบายมากเลยใช่ไหม
ไม่ต้องแหย่จมูก เพราะตอนแหย่จมูกมันจะเบ็ด
เด็กๆไม่ต้องทรมานแหย่จมูกเลยค่ะ เดี๋ยวผลก็จะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอผลแป๊บนึง
ค่ะเพื่อนๆผลออกมาแล้วค่ะน้องเบลล่าไม่เป็น
น้องเบลล่ามีกี่ขีดคะ
1 ขีดค่ะ
เดี๋ยวรอผลของมามีก่อนนะคะ แต่ว่าผลของเบลล่าก็นี่ค่ะ แสดงผล1ขีดนะคะไหนขอดูของพี่ไบเบิ้ลหน่อย
ยังไม่เป็นใช่ไหม ไม่เป็น
ผลของไบเบิ้ลก็1ขีดเหมือนกันนะคะก็
1 ขีดเหมือนกันเล่ย
ใช วิธีการตรวจโควิดก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กโดยการให้บ้วนน้ำลายไม่ต้องแหย่จมูกนะคะ
อ้าวของเฮีย เฮียของเฮีย
ปลอดภัยไร้หายห่วงเลย ก็ใช้ชีวิตแบบ New Normal นอกบ้านได้ต่อไปนะคะทุกคน ของมามีก็ออกมาแล้วนะคะ1ขีดเช่นกันนะคะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราติดโควิดหรือเปล่าเบื้องต้นด้วยการตรวจด้วยตัวเองนะคะ ฉะนั้นเวลาเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้านนะคะ จะไปไหนก็ต้องเซฟตัวเอง ใส่แมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะปลอดภัยและห่างจากโควิด-19 นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วที่สำคัญนะคะ เด็กๆออกไปข้างนอกเลย ต้องอะไรลูก
ใส่
ใส่
ต้องใส่แมสนะคะ
แมส
ห้ามรำคาญแล้วก็ไม่ใส่แมสเหมือนน้องเบลล่าเด็ดขาดเลยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง
ไบเบิลเบลล่าสตอ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่
รี่
อย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะคะ
โอเค โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้ว
พระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย